ดำนาเพื่อพ่อ คดห่อไปซอแรง กิจกรรมดินดี อาหารดี สุขภาพดี ชีวีมีสุข อำเภอเขาพนม ห้า ธันวาคม วันดินโลก ณ สวนพัฒนารัฐสิริประเสริฐ ศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล หมู่ที่ เก้า ตำบลเขาพนม อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ ประกอบไปด้วยกิจกรรมสร้างแหล่งอาหารให้ชีวิต ดำนาเพื่อพ่อ คดห่อไปซอแรง กิจกรรมสร้างอาหารบำรุงดิน การทำปุ๋ยอินทรีย์สูตรรักคูณสอง กิจกรรมปลูกพืชคลุมดิน ปลูกไม้ยืนต้นให้ดินชุ่มฉ่ำเหมือนมีฝนทุกฤดูกาล โดยนายนิรันดร์ปราบอักษร นายอำเภอเขาพนม เป็นประธานเปิดกิจกรรม ร่วมกิจกรรมโดยเครือข่ายโคกหนองนาจังหวัดกระบี่ พร้อมผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่อำเภอเขาพนม พร้อมกิจกรรมการประชุมกำหนดแนวทางสร้างความเข้มแข็งเครือข่ายโคกหนองนาจังหวัดกระบี่ โดยประธานการประชุม นายสงัดพืชพันธ์พัฒนาการจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยนางสิริพันธ์แก้วนรินทร์พัฒนาการอำเภอเขาพนม ร่วมด้วยนางมนรัตน์บุญประกอบเจ้าของพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ และตัวแทนเครือข่ายโคกหนองนาจังหวัดกระบี่